อาตมาภาพชื่อพระมหานาทีฐานะวุฒโธ ปริญญาธรรม4ประโยค อาตมาภาพได้บวชมาในพระพุทธศาสนาเป็นระยะเวลาได้ 12 ปี ตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมา หลังจากอาตมาภาพได้จบมหาปริญญาหรือเรียกสั้นๆว่าพระมหา อาตมาได้รับหน้าที่แต่งตั้งให้เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมและศีลธรรมในโรงเรียนเพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนาและนำคุณธรรมให้สู่เยาวชนได้เป็นคนดีของสังคมที่มีความกตัญญูต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ข้อคิดที่อยากให้ต่อเยาวชนคืออยากให้เป็นคนดีมีคุณธรรมตั้งมั่นอยู่ในความดีเป็นคนดีของประเทศชาติ สุดท้ายนี้อาตมาขอฝากไว้ว่าการเรียนศีลธรรมและพุทธศาสนามีเวลาน้อยลง อยากให้ทางโรงเรียนเพิ่มการเรียนการสอนของวิชาศีลธรรมและพุทธศาสนาให้มากขึ้น อาตมาสุดท้ายนี้ อาตมาก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญอยู่ในธรรมเป็นนิจเจริญพร